ไขมัน
อืมอันนี้ มันก็เชื่อมโยงกับโปรตีนเหมือนกันนะคะเออ
โอ้ คือน้ำมันมันก็เป็นกลุ่มที่คนไทยมีปัญหาที่สุดเกี่ยวกับน้ำมัน เพราะว่า
วิธีการทำอาหารของเราอ่ะใช่ไหมคะอืม
คือน้ำมันเออ วิหารมันหลากหลายและน้ำมันมันมันเยอะมาก
อืม
พอเดินเข้าไปซูเปอร์ตายแล้วงงไปหมดเลย ฉันจะเอาน้ำมันปาล์มดี
เออ
น้ำมันถั่วเหลืองดีไหม น้ำมันรำข้าวดีไหม
โอ้ตอนนี้เมื่อก่อนเราเรายังมีแค่แบบน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวอะไรมีไม่กี่อย่างเดี๋ยวนี้โอ้สารพัดทำน้ำมันได้หมดเลยโอ้สารพัด
เดี๋ยวนี้เยอะมาก <laughs> เดินเข้าไปงงน้ำมันเยอะหมด
มันน้ำน้ำมันเยอะมากแล้วก็เอ่อแต่ละเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบว่ามีเพิ่มโอเมก้ามีเพิ่มสารนั่นนู่นนี่ตรงนี้เราต้องคุยกันยาวเลยอืม
อ่าใช่ครับ อันแรกก่อนในกลุ่มของน้ำมันนะครับ เราต้องยืนอยู่บนขาที่ว่าเราจะไม่กินน้ำมันเยอะเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพอบอกว่าน้ำมันไหนดีเนี่ย เราทำความเข้าใจว่าไม่ใช่กินได้ตลอดไม่จำกัดปริมาณ
ค่ะ เดี๋ยวเอาตัวอย่าง ค่ะ
ทุกอันจำกัดปริมาณหมดนะครับ โดยปกติเราจะให้กินน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารนะครับ ได้ประมาณสามส่วน หนึ่งส่วนก็คือเท่านี้ครับ
อืม จุ่มจิมมาก <laughs> น่าเอ็นดูไปมากกว่าเนื้อสัตว์อีก
หนึ่งส่วนประมาณเท่านี้
<laughs> หนึ่งช้อนชาคือแบบน้อยมากนะคะหนึ่งช้อนชานะไม่ไม่ต้องไปวัดที่ช้อนบ้านตัวเองนะคะช้อนเล็กช้อนใหญ่นะคะประมาณนี้แค่นี้เองค่ะก้นถ้วยนะคะก้นถ้วยเล็กๆแค่นี้นะคะอืม
เออ อ๋อ แต่ทีนี้ถ้าคนไข้จะบอกโอ๊ยงั้นงั้นไม่กินน้ำมันเลยละกัน เพราะบอกว่าไม่ดีไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ร่างกายยังต้องการน้ำมันอยู่ เพราะว่าเราต้องการเอาไปสร้างฮอร์โมน
อ่าฮะ
เราต้องเอาไปเคลือบผิว เพราะคนไข้แบบผิวแห้งแล้วไปกินยาทาเก็ตเงี้ย ผื่นก็จะขึ้นตามตัวมากกว่าคนที่แบบผิวไม่แห้งเงี้ยครับ
จริงๆน้ำมันถ้ากินมากมันมีโทษ
ใช่ น้ำมันกินมากมีโทษเพราะมันเกิดการอักเสบ อักเสบแล้วก็กดภูมิคุ้มกัน
อืม
ทีนี้ไอ้น้ำมันที่กินได้นะครับ อันตอนแรกก่อน
เอาโอเค
ทำกับข้าวทั่วไป
จดเลยนะคะจดเลยนะคะ
ทำกับข้าวทั่วไปนะครับ ทำผัดผัดอะไรทั่วไปนะครับ ง่ายสุดคือน้ำมันรำข้าว เราใช้น้ำมันรำข้าวได้
น้ำมันรำข้าวสำหรับผัดทอดดีไหมคะ
ทอดใช้ได้แต่ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดครับ
รำข้าวนะคะสำหรับผัดโอเค
ซึ่งในน้ำมันรำข้าวเองนะครับ มันก็จะมีแบบมี original สูงกับมี original แบบธรรมดา
เอาเป็นภาษาชาวบ้านอาจารย์ภาษาชาวบ้าน
ไม่ต้องกังวล สารต้านอนุมูลอิสระสูงกับสารต้านอนุมูลอิสระธรรมดา
โอเคค่ะ ค่ะ
ก็ใช้ธรรมดาก็ได้ครับ เพราะสารต้านมาโดนความร้อนก็หายไปเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ
อืม ค่ะอืม
แล้วก็อันนี้เป็นกลุ่มของน้ำมันผัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของน้ำมันทอดให้ท่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีให้เลือกหลายช้อยเลยอันแรกนะครับ
โอเค
ถ้าเราต้องการไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระหรือเกิดได้น้อย เราต้องเลือกกรดไขมันอิ่มตัวก็คือน้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มอืมส่วนใหญ่ในร้านทอดเนาะร้านไก่ทอดก็ใช้น้ำมันปาล์มหมด
แต่ว่า ใช่ แต่ให้กินปริมาณน้อย เพราะว่าถ้ากรดไขมันอิ่มตัวเยอะก็อักเสบ
อืม
อันนี้ต้องมีข้อควรระวังด้วยนะฮะ
โอ้ยอย่างนี้ก็คือวิธีการทำอาหารก็ควรจะต้องเลือกที่ใช้น้ำมันน้อยๆดีกว่านะคะเออเหมือนทอดก็อาจจะ
ใช่ครับ มันมี air fry เลยนะ
ไม่ต้องกินทุกวัน
มันมีหม้อที่แบบไม่มีน้ำมันอ่ะ
อ๋อโอ้เดี๋ยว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 ถามว่าไอ้นี่ดีหรือเปล่า
อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะ แล้วก็ส่วนน้ำมันที่จริงๆน้ำมันอีกอันที่ชอบนะ ก็คือน้ำมันน้ำมันเอ่อเขาเรียกว่าอะโวคาโดครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันทนความร้อนมาก แล้วมันมีโอเมก้าเก้าและโอเมก้าสามสูงลดการอักเสบด้วย
แต่บ้านเรายังไม่เป็นที่นิยม
ข้อเสีย ใช่ เพราะมันแพงพี่ส้ม ขวดเล็กนิดเดียวประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาทแพง
อืมข้อเสียของมันเลย
กับน้ำมันอีกอันหนึ่งที่อาจจะทำได้ทุกอย่างเหมือนกันกับน้ำมันรำข้าวคือน้ำมันเมล็ดชาครับ
อืม น้ำมันเมล็ดชาอืมก็ยังพอเป็นทางเลือกได้นะคะเพราะว่าผลิตในประเทศ
อืม ใช่ก็ ผลิตในประเทศแต่แพงขึ้นมานิดนึงกระเถิบขึ้นมาจากน้ำมันรำข้าวนิดนึงแต่ว่ายังไม่ถึงน้ำมันอะโวคาโดพวกนี้ก็ใช้ทำอาหารได้ครับ
นะคะเออ นิดนึง อันนี้สำหรับ อ่าเหมาะสำหรับทำอะไรอะคะพวกเมล็ดชาน้ำมันเมล็ดชา
ผัดก็ได้
ผัดทอดอะไรได้หมด
ทอดก็ยังได้ครับแต่ว่าแพงเหมือนกันกับอะโวคาโดครับแพงเหมือนกันทีนี้บางคนก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาอยาก
อืม อืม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 
mix น้ำมันได้ไหมมันมี concept การผสมน้ำมัน
อ๋อใช่ค่ะ
เราก็พบว่าถ้าเกิดเราเอาน้ำมันรำข้าวมาบวกกับน้ำมันถั่วเหลืองแล้วผสมกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเราจะสามารถใช้ทอดได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ รำข้าวบวกถั่วเหลืองอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
สาเหตุที่ทำไมเขาถึงมี concept นี้ขึ้นมาเพราะว่าในน้ำมันถั่วเหลืองมีกรดไขมันจำเป็นอยู่สูงกว่าน้ำมันอื่นงั้นในคน
อืมใช้เป็นน้ำมันทอดได้โอเค
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เอามา mix กับน้ำมันรำข้าวที่เป็นน้ำมันที่ดีนะผสมกัน
อือฮึค่ะ
แล้วก็เอาไว้ทอดแล้วเอาไว้ผัดได้อย่างนี้จะทำแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่
ค่ะอือฮึ
แต่ยังไงยังยืนอยู่บน concept ว่าไม่กินน้ำมันเยอะ
ใช่ค่ะเนื้อสัตว์อย่าลืมนะคะย้อนกลับไปเมื่อกี้เนื้อสัตว์อาจารย์ยังแนะนำว่าเนื้อสัตว์กินได้แต่ต้องไม่ติดมันเพราะน้ำมันแสดงว่าน้ำมันนี่คืออันตรายมากสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึจริงๆก็อันตรายสำหรับเราทุกคนด้วยนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวค่อย
กินมันมาก
เราเราต้องโน้ตไว้เราต้องกลับมาพูดที่หลังไหมว่าเดี๋ยวนี้มันมี concept การกิน ketogenic diet
ๆอ่าใช
คือการกินน้ำมัน
่ ใช่
เยอะอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งแยกต่างหากเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคนไข้มะเร็งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยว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 คีโตเออ มีคำถามมาเหมือนกันเรื่องนี้นะคะมีน้ำมันอะไรอีกที่เราเห็นกันบ่อยๆน้ำมันมะกอกส่วนใหญ่ก็อะไรไม่ได้ก็น้ำมันมะกอก
อ่าน้ำมัน น้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันที่มันไม่เหมาะกับการโดนความร้อนจัดๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแบบจะเป็นแม่บ้านสไตล์ฝรั่งเราคลุกกับสลัดทำได้ครับหรือว่าแบบคลุกเส้นสปาเกตตี้ทำได้
อือหือ อ่าคลุก อ่าฮะ
โดนความร้อนได้นิดหน่อยเป็นน้ำมันที่บอบบางเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบไม่ใช่ผัดไฟแรงผัดไฟอ่อน
อืม อืมแต่ไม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 ่เข้ากับบ้านเราไหมคะน้ำมันมะกอกผัดขี้เมาอะไรอย่างนี้น้ำมันมะกอกผัดซีอิ๊วมันไม่ใช่
อืมจะไม่ค่อยเข้ากับบ้านเรา ใช่มันไม่ใช่ครับบ้านเราเราชอบไฟลุกๆอืม
อ่า ฮะค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองยังเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้ยังยังไม่ได้พูดถึงน้ำมันถั่วเหลืองไหมคะตัวนี้ยังปลอดภัยไหมคะเพราะว่ามันแพร่หลายที่สุดแล้วพูดถึง
น้ำมันถั่วเหลืองถึงมัน น้ำมันถั่วเหลืองเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันจำเป็นอยู่นั่นเป็นข้อดีของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อเสียของน้ำมันถั่วเหลืองมีครับก็คือเขามีโอเมก้าหกเป็นส่วนประกอบ
อือหือ
โอเมก้าหกเป็นตัวที่ได้รับมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบเหมือนกันแต่ว่าไม่แปลว่าเรากินน้ำมันถั่วเหลืองไม่ได้เลยเปล่าไม่จริงนะฮะคือเรายังกินได้เพราะว่าร่างกายเราก็ต้องการโอเมก้าหกอยู่บ้างเพียงแต่ถ้าเกิดรู้ตัวว่าสมมติวันนี้เราไปกินอาหารแล้วก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองมาทำให้เราเยอะหรือเราได้น้ำมันถั่วเหลืองกลุ่มนี้เยอะสิ่งที่เราต้องกลับมาทำคือเราต้องกลับมากินโอเมก้าสามก็คือกลับมากินปลากินอะไรเงี้ยที่เป็นโอเมก้าสามเยอะให้มันเยอะขึ้น
อ๋อ ค่ะอือหือ อือหือ อืม โอเค ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดรบกวนอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างแบบกลุ่มพวกโอเมก้าหกที่เยอะ
อ่ะ โอเมก้าหกเยอะๆนะครับน้ำมันข้าวโพดน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกคำฝอย
ๆน้ำมันข้าวโพดน้ำมันถั่วเหลือง ถ้าเกิดเป็นกลุ่มอาหารมีไหมคะพวกอาหารที่มีโอเมก้าหกสูงสูง
โอเมก้าหกสูงๆนะครับของทอด
ของทอดไม่ว่าจะไม่ว่าอะไรทอดอืมแม้แต่ผักทอดก็คือโอเมก้าหกสูง
อืมมันก็เพราะมันจะมาจากน้ำมันพวกนั้นใช่มันของทอด โอเมก้าหกสูงเพราะนั้นพอจะ
โอเคถ้ากินโอเมก้าหกมากก็มากินโอเมก้าสาม
ต้องกินโอเมก้าสามเข้าไปเขาเรียกว่ารักษาสมดุลกันอืม
อ่าทดแทน ข่มกันข่มกันอืมโอเคโอเมก้าสามก็จะมีอยู่ในเอ่อปลาทะเลโอเค
ปลาทะเลน้ำมัน flaxseed เมล็ดงา
ค่ะ
อัลมอนด์ วอลนัท อย่างเงี้ยครับ
อืมน้ำมัน flaxseed ก็นิยมนะคะบางคนก็คือมีวิธีการกินคือแบบว่ากินแบบเป็นช็อตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถูกต้องไหมคะหรือมันมีประโยชน์จริงแต่แบบนั้นมันมากไป
อ่า คือต้องบอกก่อนว่าน้ำมันโอเมก้าสามที่ได้จากพืชนะครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับโอเมก้าสามที่ได้จากสัตว์
ค่ะ อืม
ต่างกันนะครับ ตรงที่ว่าโอเมก้าสามที่ได้จากพืชนะครับ ร่างกายจะต้องเข้ามาสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงหนึ่งขั้นตอน ถึงเป็นกรดไขมันที่เอาไปใช้ได้
อืม
แต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันจากสัตว์ เราสามารถเอาไปใช้ได้ตรงไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราโลภเราอยากได้โอเมก้าสามเยอะ แล้วเราไปกินน้ำมันจากพืชเยอะๆ ที่เป็นโอเมก้าสามเยอะๆ
อืม
ร่างกายเรามี limit ครับ เราจะทำได้แค่แค่นั้น
อืม ค่ะ
ต่อให้ไปมากกว่านั้น มันก็จะไม่ทำงานแล้ว ที่จะไปเปลี่ยนเป็นสารกลุ่มที่ต้องการ
มันมันเกินแบบนั้นมันก็จะมีผลสะสมในร่างกายเหมือนกัน
ก็จะมีผลทำให้อาจจะกระตุ้นไปสู่กระบวนการด้านการอักเสบได้หรือการที่เยอะเกินไปเรากลัวที่สุดก็คือในคนไข้มะเร็งเราอยากให้กินข้าวเยอะๆ
อ๋อ
แต่พอกินน้ำมันเยอะๆ
อืม
น้ำมันจะทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวช้าลง ก็จะหิวน้อยลง
อืม
อิ่มตื้อท้องมากขึ้นไงครับ อันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ อืมอาจารย์จะได้ยินว่าตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยอาจารย์พูดถึงการอักเสบการอักเสบบ่อยๆเนี่ยก็คืออาการอาจารย์เคยให้ความรู้ไว้อยู่แล้วว่าการอักเสบนี่คือมะเร็งดุ <laughs> นะคะมะเร็งชอบการอักเสบนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องป้องกันทุกทางเพื่อจะไม่ให้เกิดการอักเสบภายในร่างกายนะคะ
ใช่ครับ กะทินะครับเป็นกลุ่มของน้ำมันมะพร้าว แต่กะทิในทางโภชนาการกับกะทิในทางบ้านเราทำกับข้าวต่างกัน
อืม
ในทางโภชนาการเราบอกว่าในนี้บอกว่ากะทิหนึ่งช้อนโต๊ะคือน้ำมันหนึ่งส่วนนะครับ แต่กะทิทางโภชนาคือเอากากมะพร้าวมาครับ
ค่ะ
แล้วบีบเลย
อืม อืมค่ะ
แต่เวลาทำอาหารจริงๆเราเอากากมะพร้าวมาผสมน้ำ
ค่ะ
เราค่อยบีบ อย่างนั้นคือเจือจางกว่านี้
ค่ะอ่า
ไม่ใช่เหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็กะทิไม่ใช่ของเลวร้ายจนขนาดเราไม่
อืม กินไม่ได้อืม
กินไม่ได้
อืม
เรายังกินกะทิได้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่กินทุกวัน
ค่ะ
และไม่กินเป็นประจำนะครับ
อืมแกงกะทิอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอือฮะ
ได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเรามีปัญหาเช่น เรามีความเสี่ยงต่อหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้น เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้พวกกะทิธัญพืชแทนกะทิปกติ
ค่ะ กะทิธัญพืชคือ
ใช่มันเป็นกะทิจากธัญพืช มันเอาธัญพืชมาทำกะทิ มันมีขายในซูเปอร์
ค่ะ นึกว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเป็นนมถั่วเหลืองอะไรแทนไม่ไม่เอากะทิก็ได้
ไม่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 ต้อง เอากะทิธัญพืชมีครับ มีกะทิธัญพืชอีก
อ่าฮะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้ำมันมะพร้าวนะครับ เป็นกรดไขมันอิ่มตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
จะไม่ให้กินในปริมาณที่เยอะเกินไปเหมือนกัน ถ้าเยอะเกินไปก็กระตุ้นการอักเสบได้เช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
สกัดเย็นสกัดร้อนอะไรเงี้ยครับ
เวอร์จินแค่ไหน
เหมือนกันหมดครับแต่ว่า
<laughs> อืม
ไอตัวที่เขาให้ความสำคัญก็คือ lauric acid ที่มีอยู่ในน้ำมันมะพร้าว
อือฮึ
ใน lauric acid นะครับ เป็นกรดไขมันที่ชื่อว่า medium chain triglyceride หรือกรดไขมันสายปานกลาง หรือเอ็ม
อาขยายความหน่อยค่ะ
ซีที กรดไขมันสายปานกลางเป็นการดูที่ลักษณะโมเลกุลมันครับ ส่วนใหญ่กรดไขมันทั่วไปจะเป็นสายยาว
<laughs> อ่าค่ะ
ถ้าไอ้พวกสายสั้นจะเป็นกรดไขมันในร่างกายเราที่เอาไปสร้างเป็นอย่างอื่น ส่วนอันนี้มันเป็นสายปานกลาง ข้อดีของสายปานกลางคือ
อืม
เมื่อคนไข้กินเข้ามาแล้วไม่ต้องอาศัยน้ำดีในการที่จะแตกตัวและดูดซึม
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ในคนไข้มีปัญหาเรื่องตับ หรือการอุดตันของท่อน้ำดี หรือคนไข้ที่ตัดท่อน้ำดีออก แบบนี้เราก็จะบอกว่าให้คนไข้กิน
อืม
เอ็ม ซี ที oil นักกำหนดอาหารหรือคุณหมอในโรงพยาบาลก็บอกว่าคนไข้กินเอ็ม
อืม
ซี ที oil กับ
ทดแทนน้ำมัน
ใช่ครับ กับในคนไข้มะเร็งในกลุ่มของมะเร็งปอดและมะเร็งลำไส้ที่มีภาวะการอุดตันต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
เราก็จะเจอภาวะหนึ่งก็คือปัสสาวะเป็นสีนมข้นออกมา
อืม
อันนั้นเราเรียกว่าเป็น chyluria ก็คือปัสสาวะมาเป็นสีนม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บน้ำมันทุกชนิดห้ามหมด ให้ใช้ได้อะไร เอ็ม ซี ที oil อย่างเดียว เพื่อได้ลดการปัสสาวะมาเป็นสีนม
อืม ค่ะ
เพราะถ้ายิ่งปัสสาวะมาเป็นสีนมนะครับ ก็จะทำให้ เกิดการทำลายไต ไตก็จะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีข้อรายละเอียดลงไปนิดๆหน่อยๆลงไปอีกครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าถ้างั้นถ้าสมมุติว่าเราจะกินพวกอ่าน้ำมันมะพร้าวเพื่อให้เป็นประโยชน์กับร่างกายอย่างนั้นวันนั้นเราก็ควรจะต้องงดอาหารที่มาจากน้ำมันอื่นๆถูกต้องไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่อย่างอย่างที่บอกมันก็เหมือนเดิมว่าเราจำกัดน้ำมันไม่ให้เยอะเกินไปทุกอย่าง
ค่ะ อืมทุกอย่างนะคะกินไม่ใช่ทุกอาจารย์วันนี้บอกว่าอันนั้นกินได้อันนี้กินได้โอ้กินหมดเลยทุกอย่าง <laughs> ทีเดียวกันไม่ได้นะคะวันเดียวกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้ยังต้องจำกัดปริมาณอยู่นะคะ
ไม่ได้ครับ